ให้ให้คู่เอมันคนนับเด้อคู่เอเด้อ เอา เรดานอนเลยเรดานอนเลย
สีดำ เอาเอาอย่าบีอย่าบี
เรดานอนเลยเด้อเรดาเด้อ เอาเรดาพากให้แน่เรดา
เอา ขอให้ทีมงานเอาไป พร้อม เอาปิดบั้งไฟ
เบิ่งกันพี่น้อง
เปิดค่ายเปิดสนามจุดบูชาธง พร้อมแล้วขอให้ทีมงานสร้างพนาสร้างเบาและก็บวกสักตีของแพ้ลงท้อมจงโชคดีคืนสวงสวงโลกจะซาถ้าเวลาไหลพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
ไปพี่น้องไป เบิ่งกันพี่น้อง
เป็นไง มันเงียบไปเดี๋ยวนี้
เบิ่งกันพี่น้องครับ
ฮะ กัดกัดกัด โอ้ย
<laughs> ลุ้นกัน ลุ้นกันจนชีที่แตกว่าหันจนชีที่เหี้ยไหม เรดาพร้อมไหมครับผม
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เรดาทีมงานเสียสมบูครับมือนี้ครับคู่เอบวกน้องแพนครับผมน้องบัวพิษยะเอฟซีครับ เมื่อกี้กะบังไฟแต่ไรครับสองบังด้วยกันครับ <laughs> ควันจุด
ฮะ ไม่ของแท้เนาะ
ปลาเขาไว้มุน ลมกับว่ากัน
ท็อปท็อปท็อปถ่ายรูปไปด้วยครับ
ฮะ มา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 
จะต้องแพ้นี่แหละ
เบิ่งกันไปเงี้ยวๆครับพี่น้องคลิปนี้ครับผมอาจสิตัดลงเป็นส่วนเป็นตอนให้พี่น้องเบิ่งเนาะให้ลางคนมา
เอาเอา เอาแพ้มาเข้ามา
คือบอไทยลงให้เบิดแน่
ทำทา
มันเป็นมันขาดตอนมันเป็น
ทำทาไทยนะ
อี พี นะพี่น้องเขาเบิ่งได้ครับผม
เอาตั้ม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 ไทยเนาะ
ในสองนะครับผม
เนาะเนาะหน้าไปเห็นสองคนเด้อ
one two three
เอาทำทาสองเนี่ย
หนึ่งสองสาม สามสอง หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาจับเวลาก่อนจับเวลาก่อน มีคนจับเวลาบ่เนี่ย
เจ๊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  อ้าวพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
ไปแล้ว เอา ไป ไปแล้วไปอยู่ ไปอยู่โอ้โห ไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่พี่น้อง เช็คหางนะเช็คหางนะ
หางขาดแล้วครับ
หางขาดแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้พี่น้องครับหมดควันเราหางขาดครับพี่น้อง
หางบ่มีเด้อบังไฟ
เอาบังไฟหางบ่มีครับพี่น้องจับเรา
ไปยังมาไปยังเอารับตัวก็ได้
เบาสติ
บ่าวครับที่ <laughs> มันบ่ได้มันได้ยักเวได้ยี่สิบวิบ่เมื่อกี้ ได้ยี่สิบโอ้ยผมเปิดสามเออผมสามสิบถอยผมได้เงินพี่น้องว่างั้น
เอาจับเอารับตัวนี่ละ
ผม ผมเปิดสามสิบถอย <laughs> มาแล้วสามสิบถอยพี่น้อง โอ้มันขึ้น
เอารับตัวนี่ละ
มันขึ้นเสด็จแห้งเนาะ
บ่บ่บ่เผายังเลย
มันบ่เผาเห็นบ่ เห็นบ่ลำตัวไปไกลบ่เนี่ย
เห็นอยู่เห็นอยู่
ขึ้นจังว่าแรกได้อยู่เด้
เอาวางกล่องละโอ้ผู้ใดผู้ใดเห็นเราผู้ใด
ไกลบ่
นี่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 
ใส่ละคู่
นั่นนั่นนั่นเสียงไปอยู่ข้างนั้นเห็นบ่
โอ้ปูบ่เห็นดอก
นี่นี่
นี่นี่นี่ลงบักเร็วนึงอ่ะเห็นหมดอ่ะ
นี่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 
นี่นี่อยู่หมองซ่องกลางอยู่ซ่องซ่องยูค่าพอดีนี่
อยู่ฮอด อยู่มองช่องกลางๆนี่
อ๋อเออ
ฮอดที่ฟ้าดำแล้วนี่
นี่นี่ก็ฝ้าดำนี่
เออ บ่เห็นเห็นอยู่
ฟ้าดำฟ้าดำเอาลง
ใส่ปะ
ฝ้าดำกำลังลงไปฝ้าขาว
ยอดลงแล้ว
เออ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 
อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ
อีกโดนอยู่อีกโดนอยู่จับเรา โอ้พี่น้องครับจวดเลยพี่น้อง
มันก็เป็นอย่างสั่นวะ
เออเวิร์บ
มันลงเหล็ก มันมันขึ้นแห้งโคตรเนาะ จังหวะสปีดเห็นไหม
หางจะฟุ้งไปสิ
<laughs> หางจะฟงไปใส่สัน
หางมันอยู่น้ำ
ขึ้นคักพี่น้อง
ว่าจังหวะ
ไปเบิ้งมาสั่นน่ะ
ขี่ไปเบิ้งก็ได้มันเป็นยังไงเผาบ่เผาได้แหละเมื่อกี้นะ
ถึงมันแบบเสด็จขึ้นแล้วไปตัว
สุดยอดเลยเอาปุ๋ยละเอียดล้วนบ่แตกก็ถือว่าสุดยอดแล้วขึ้นเนาะ นี่ครับพี่น้องปุ๋ยละเอียดล้วนเด้อพี่น้องเด้อ บังไฟปุ๋ยละเอียดก็ถือว่าขึ้นอยู่
มันก็เป็นตอนนี้อยู่เด้
มัน
เอา
ละเอียดเนี่ย
มันมันตะ
หางมัน หาง
ขัน
ไลไหม
แข็งๆไปได้อยู่
หางอยู่
มันตะไลสองมันกับสองมันมันตะไลมา
หาง <laughs>
สั่นจังหวะที่มันฟุ้ง
แมนแมน
เอออย่างมามันดีออกแล้ว
แมน
หางมันออกแต่อยู่พี่แล้วมีแต่บังมีแต่หัวมันเสด็จไปเลย
แมนแมน มันวืดไปแห้งเนาะมันจังหวะมันงึกบาดเดียวไปแล้วหางอะ
นั่นล่ะ
งึกดอกเดียวไปเลยงึกบักแห้ง
แสดงว่าหางมัน
ไป
แมน
ไม่ว่าอยู่ขันต้นใส่หาง
เสียง
แมนแมนครับ
แข็งๆไม่แข็งๆขึ้นได้
เสียงมันแห้งแล้ว
เสียงแห้งอีหลีเสียง
โอ้แต่ว่าเสียงโอ้ย
ตื้อ
หูเออวะน้องนะ มันเป็นจะยินหอนในบ้านเหมือนดิ
ได้ยินได้ยิน
บ่มันมันต้องเอาคันแบบนี้ต้องเทน้ำเข้าพัดหูจุด
ครับ แมนแมนครับ
อืม
โอ้แต่ว่าขึ้น
มันอ่อนก็เขา
ขึ้นจังหวะแรกคือส่งคืออยู่เด้
ว่าทานไม่บักคังน้องก็ลองก็แห้ง
เออขึ้นไปเนาะ
จากวันแรกคืออยู่นะปืดไปเอ้าคือ
เออ
คัน
ปืดไปสั้น
คัน
จังหวะ
แล้ว
ท่านมังรุดที่พอดี
ปืดเลย แมนอยู่ครับ
คันเราท่านมันมันมังรุดเป็นที่
เอ้า
คือปืดไปสั้น
พอดี
ถ้าเบิ้ง
ปืดเดียวเลยเว้ย
ถ้าเบิ้งกันคลิปหน้าติดตามได้ครับพี่น้องเฮา
โอ้ตัวเก่ง
ทีมงานอีสานสไตล์อินดี้ครับพี่น้อง
กลัวสิเบิ่งบังไฟงามๆว่ะ
มาจุดหาแนวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ้งม่วนๆนี่แหละครับพี่น้องยังแปลกๆก็รับส้มไปรถได้พี่น้องเอ้ย
เอากาแฟเอ
<laughs> แนวม่วนๆครับพี่น้องเอ้า เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สุดยอดครับผม
สไลด์สไลด์เนี่ยสามร้อย
สามร้อย
ได้สามร้อยเนาะ
สามร้อยแล้ว
สุดยอดสุดยอด
สามร้อยยังหูปะ
เข้าสองสอง
สามร้อยเงินขันขายเขาได้ดิ